มฟังเสียงอหนสหูมันตกเลยเห็นไหมแต่หางมันาบหัวแก่ เกี่กรรับจัการสารของนักเรีนของเราชื่อนักเรียนที่อโรงเรียนที่มีการจราจรหนาแน่น